เฮ้ยอะไรนี่ไง ตาย หืม ข้างหลังนั่นมัน
มาแล้วไอ้ฟีนั่นบอกว่ามึงเจอกูแน่
มึงท้ากูเหรอ ก็มาดิเว้ย กูสู้กับมึงทีไรมึงไม่เคยชนะกูทุกครั้งตายเอาตัดตายง่ายจังใครอยากเสือกนะเฮ้ย กูจะต้องกำจัดมึงละ มึงก็เข้ามาเลย ก็ได้วะเป็นไงเป็นกัน เปิดก่อนได้เปรียบ กูนี่แหละเปิดก่อนได้เปรียบอะตอมมันแบบชี้ไปโอ้โหมันแรงเอาเรื่องมันแรงเอาเรื่องนะเนี่ย มา เอาให้โอ้โห มึงจะขยับไม่เหลือมันไปเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อะตอมิก เบสชี้ไปพวก
น่าจะตายแล้วล่ะ มีฤทธิ์แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงคิดว่ากูตายง่ายๆเหรอ เอาไป มาต่อยกสองมา ไม่ได้การละ ไม่มา
ก็มาดิกูแทงนี่เอ้ย
มาโอ้ย ไป นี่โอ้ยมึงจะปล่อยอะตอมิกเบสเหรอ โอ้ยโอ้โหมือหักเลยกู โอ้ยฟื้นแล้ว เฮ้ย โอ้ยกัดเด่นเลยกู โอ้ยโอ้ยนี่ไงไปตีตีไง ขวดแม่ง คิดออกแล้ว โอ้ยฮะอ๋อรถถัง อะไรวะเนี่ย โอ้โหเกือบตาบอดเลยกู ไม่ออก โอ้โหเหยียบแม่งเลยซ้ำอย่างนี้ไม่ต้องซ้ำซ้ำ มึงเอาตีนมึงไป ไอ้นี่นี่ เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บ เอามันแน่ โอ้ยฮะ มันเคลี้ยงเลยมาวะนั่นน่ะ โอ้โห ไหลกู ยังไงมึง อะตอมไม่ โอ้ยโหกระเด็นเลยเอ้ยมึง โอ้ยล้มเลยกู เฮ้ยโอ้ย ก็ล้มเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย มันยังล้มอยู่เว้ย จังหวะนี้แหละ ล้มอยู่ใช่ไหมมึงอะ อะตอมิก
เย้เย้เย้
ขนาดนี้ตายเหอะมึงอะมึงจะอืดกันไปแล้วนะ มึงคิดว่ากูตายแบบนี้แล้วกูจะไม่ฟื้นเหรอ อีกูเปิดโหมดไคเซอร์แล้ว มา มึงไม่มากูมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหใช้พลังเยอะเกิน ดอกไม้ไฟสวยเหลือเกิน กูชนะ